ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถเพื่อจะไปจังหวัดพะเยากันอยู่ เดี๋ยวไปเจอกันที่พะเยาเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนเราอยู่พะเยาแล้วนะครับ นี่ก็คือ รถพะเยาจูนปง ซึ่งไม่เกี่ยวกับที่เรานั่งมาหรอก ตอนนี้เราอยู่พะเยาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่โรงแรมที่เราจองไว้นะครับ
ใช่
จริงๆเนี่ยโรงแรมมันก็มีบริการมารับนะครับ แต่ว่าบอยดูแมปแล้วประมาณ 1 กิโลดังนั้นเนี่ยเราเลือกที่จะเดินไปเผื่อว่าข้างทางมีอะไรให้แวะนะครับ เราก็จะได้ ไม่พลาดโอกาสดีๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมแล้วก็ดูวิวข้างทางไปนะครับ
ไปกันเลย ไป
ไม่ต้องห่วง ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นอยู่นะครับทุกคน เดินเล่นแบบเดินจริงจังมาก
เราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์ไง
รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าการเดินสำหรับนักท่องเที่ยวนั้น ถือว่าค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอข้ามถนนแป๊บนะทุกคน นี่ตรงนี้มีทางเดินน่ารักน่ารักให้เดินด้วยนะครับ จริงๆมันเป็นทางจักรยานแหละ
แล้วเราก็
ทุกคนเห็นวิวกว๊านพะเยาไหม นี่คือสิ่งที่เราอยากมาเจอที่สุดในทริปพะเยาทริปนี้นะครับ บอยบอกว่าตอนเย็นจะมีถนนคนเดินอยู่ตรงลานตรงนี้ด้วย มุมกว๊านพะเยาสวยมากเลย เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูวิวกว๊านพะเยากันนะครับ ไปเลย <laughs> เช็คอินจื้อ ทุกคน นี่คือวิวกว๊านพะเยานะครับ กว้างสุดลูกหูลูกตามาก อุ๊ยพศ <laughs> เจอพศหนึ่งอัตรา โอ๊ย เจอหน้าคน ไรซูมสิ โอ้ โห แพนกล้องมาตรงนี้ และนี่ก็คือถนนสีลุงที่เราที่ต่างชื่อเอาเองนะครับ เขาติดโคมสวยมากเลยอ่ะ เราจะเดินไปถนนเส้นนี้กันสุดสายเลยนะครับ นี่เราถึงที่พักแล้วนะครับ เราพักที่เลิกดี อยู่ตรงข้ามกับกว๊านพะเยาเลย นี่เรามาแวะกินไอติม ชื่อหมาเห่า ชื่อว่าไอติมริมทางนะครับ แล้วก็กินริมกว๊านพะเยาแบบนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ กี่ปีไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะของ ตัวเมืองพะเยา
มันไม่มีข้อมูล แกคือไม่มีข้อมูล
ไม่ มันมีอยู่ข้างหน้าแต่มันลืมไปแล้ว
ถ้าไม่มีความรู้ก็ไม่ต้องพูด
สวนสาธารณะของพะเยาจบที่อยู่ตรงหน้ากว๊าน ทุกคนจะรู้ว่าคือที่ไหน
ว่า
แต่บรรยากาศเย็นมากอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
สังเกต
อะไร
รถขายปลาส้มเยอะมากเลยอ่ะ นี่ก็ปลาส้ม นี่ก็เอ้ย นี่ก็ปลาส้ม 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 ตรงนู้นก็มีปลาส้ม แล้วก็ข้างหน้านู้นก็มีปลาส้ม หรือว่าเราจะ <laughs> ซื้อปลาส้ม
แต่เราต้องเอาไปกินที่บ้านเลยดิ เราไม่มีอุปกรณ์
ลองซื้อไปปะ ดีปะ หรือว่ายังไม่ต้องซื้อ
อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ 22 องศา เรามานั่งพักกันอยู่ที่ศาลา
ทีม2องศากับการกินไอติมนะครับทุกคน ขอให้ฝนไม่ตกเพราะว่าอยากพายเรือมากๆ
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าจองไว้หมดแล้วด้วย
จริงๆ เราจองไว้หมดแล้ว
นี่ทุกคนของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไอติมกับปลาส้ม
มันไม่เข้ากันนะหรอวะ
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นไอติมกับปลาส้ม
มันไม่แมทกันเนี่ย
เนี่ยดูดิ ปลาส้ม ปลาส้มไอติม
คือมันต้องมีสักร้านหนึ่งที่ลองทอดให้เรากินได้
แล้วก็ปลาส้มแล้วก็ไอติม แล้วก็ปลาส้ม แล้วก็ไอติม นี่ตอนนี้เราจะมาทุกคนมา adventure กันนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าถ้ำ นี่เราจะเข้าถ้ำตรงนี้ พร้อมหรือยังทุกคน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ของกว๊านพะเยา ก็อยู่ตรงข้ามกับกว๊านพะเยาเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวพะเยาก็สามารถมากราบไหว้เคารพบูชาท่านได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับ อยู่ทางด้านหลังของเรานี่เอง ใครเนี่ยที่มาพะเยาแล้วก็มาแวะกว๊านพะเยาเนี่ยก็เข้ามาแวะเคารพกับไหว้สักการะบูชาท่านได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์เลยของพะเยานะครับ เมื่อกี้เราก็เข้าไป ไหว้ท่านมาแล้ว แล้วก็ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น กว๊านพะเยานั่นเอง ตอนนี้เหมือนพอช่วงเย็นๆปุ๊บคนก็เริ่มมากันเยอะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่ออีกนิดนึง แล้วก็ไปหา ร้านสะดวกซื้อกันเพราะว่า กลัวตอนดึกๆไม่มีอะไรให้กินนะครับ
ต้องตุนเสบียง
แต่เดนเปลี่ยนชุดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแล้วทุกคนไปไหนเอ่ยไปพายเรือกัน
หนาว
โชคดีมากที่ฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศหนาวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพี่ที่เรานัดไว้ แล้วก็เราจะไปพายเรือคายักปะ
ใช่ใช่
<laughs> หนาวมาก
<laughs> มันทำไมมันหนาวอะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ จุดนัดพบเรือพายักกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่นัดพายเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังรอพี่ที่เราติดต่อไว้อยู่แล้วเราจะพายเรือกันตาดาตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ นี่บอยอยู่ข้างหลังเรา นั่นคือบอย พายยากเหมือนกันอ่ะ น่ากลัวมากเลยทุกคน แต่มันก็สนุกดีเพราะว่าเราสามารถไปได้แบบว่าทั่วทิศ แล้วแต่เราอยากพายไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาไกลจากฝั่งอยู่พอสมควรเลย เฮ้ย บอยมาแล้ว บอยเซฮายกล้องหน่อย
สวัสดีจ้า
<laughs> อีบอยมันชอบมาชนน่ะ ถ้าคว่
ขอร้องเถอะใครกันแน่ที่พายไม่เป็น
ำตรงนี้คือไม่ได้เลยนะ <laughs> ตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ เด็กพายเรือคนนี้ ลากเรือเราอยู่ เหนื่อยมาก
เมื่อกี้มีพี่เขาบอกว่าถ้าลมแรงให้พยายามตีเรือเข้าไปใกล้ๆฝั่งเพราะว่าเราอาจจะคุมเรือไม่อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้เชี่ยวชาญด้านเรือขนาดนั้น โดยเฉพาะไอ้โฟกที่หมุนเรือเป็นวงกลม
ทุกคนครับเดี๋ยวยังไงเราสองคนขอตัวไปพายเรือเล่นก่อนนะครับ บอยกำลังสนุกเลย ไว้เป็นเจอกันใหม่หลังจากที่เราขึ้นจากเรือแล้วนะครับ วัดดิโลกอารามนะครับ เป็นวัดกลางน้ำของพะเยา สามารถนั่งเรือมาก็ได้ หรือว่าจะพายเรือมาก็ได้ สวยมากๆเลยทุกคน ใครที่ได้มานะครับ ก็แวะมาไหว้พระตรงวัดดิโลกได้นะครับ อยู่ที่หลังกว๊านพะเยา แต่เราไหว้ไปถึงแล้วก็สาธุตรงนี้ละกันนะครับ จื้อดึง พายเรือเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเปียกไปทั้งครึ่งตัวล่าง
และตอนนี้ก็คือฝนตกจริงๆด้วย
ใช่
นี่คือที่เราไปพายมาเมื่อกี้ สนุกไหม
สนุกไม่เวียนหัวไม่เมาขึ้นเออ
เพราะว่าเป็นคนพายเอง
ใช่
ดูผมยุ่งหมดเลย ตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอรีบวิ่งกลับโรงแรมก่อน ก่อนที่จะเปียกไปมากกว่านี้ ไปพร้อมหรือยัง
พร้อมสองสามลั่น
1 2 3 run ดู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  น้ำมาแตกแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปถนนคนเดินนะครับ ตรงเสา
ใช่ เสาหลักเมืองห่างจากที่พักประมาณโลกว่าๆที่เขาบอกมา
พี่เขาบอกมาว่าตรงนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ จะมีถนนคนเดินอยู่ตรงเสาหลักเมือง เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินไปดูกันว่าจะมีไหม เพราะว่าวันนี้ก็ฝนตกนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ถนนคนเดิน ถ้ามีเดี๋ยวเราจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับ ในที่สุดก็มีถนนคนเดินนะครับ แต่ว่าของอาจจะไม่เยอะ คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรให้กินบ้าง เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวกันแล้ว หิวไหม
หิว ก็เล่นสะพายเรือขนาดนี้
เราไปพายเรือกันมาแบบชั่วโมงกว่าๆ ทุกคนอยู่ในน้ำแบบโต้คลื่นตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราไปดูของกินกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศถนนคนเดินของจังหวัดพะเยาให้ทุกคนดูกัน เหมือนตลาดน้อย ครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่เราเนี่ยไปเที่ยวที่พะเยากัน แล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเพราะมันเป็นพะเยาครั้งแรกเลยนะครับ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมากเพราะว่ากะไว้ว่าจะไม่เช่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่าไม่เดินทางไปไหนไกลนะครับแค่อยากไปดูวิวกว๊านพะเยาแล้วก็ไปพายเรือเล่นเท่านั้น ยังไงใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้กับช่อง Have a boh day ของเราด้วยนะครับและสำหรับคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปเล่นกันที่ไหนอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ